สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปนะคะการสอนนะคะ ในวันหยุดนี้นะคะ เพื่อชดเชยให้เด็กๆ เมื่อวันศุกร์แม่พัดไม่ได้ส่งคลิปการสอนให้ต้องขอโทษด้วยนะคะ นะเดี๋ยวคลิปอันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ได้เขียนงานในวันหยุดในวันอาทิตย์นี้นะคะ เด็กๆหยิบหนังสือคัดกอไก่ขึ้นมาเลยนะคะ ครั้งที่แล้ววันศุกร์แม่พัดให้เขียนตัวอะไรคะลูกจำได้ไหมช่วงนี้เราจะเขียนแบบเป็น ตัวพยัญชนะที่ม้วนหัวออกแล้วใช่ไหมคะ เนาะ ครูพัดให้เขียนตัวอะไรเอ่ยยอยักษ์ใช่ไหมคะ เนาะเมื่อวันศุกร์แม่พัดให้เขียนยอยักษ์อ่านว่ายอนะคะ อันนี้รูปเห็นไหมคะ ยักษ์เห็นไหมยักษ์จะมีเขี้ยวเห็นไหมคะ ยอยักษ์อ่านว่ายอนะคะอันนี้ตัวโปร่งอันนี้ยอยักษ์แบบตัวอะไรคะทึบนะคะ มาดูคำว่ายักษ์นะคะ ยอยักษ์ อันนี้เรียกว่าไม้หันอากาศนะคะกอไก่ สอฤาษีกลันอันนี้เรียกว่ากลันเห็นไหมคะ ยออะกอ สอกลันเห็นไหมคะสอฤาษีนะคะกลันอ่านว่ายักษ์นะคะยออะกอยักษ์นะคะนะยักษ์อันนี้อ่านว่ายักษ์คำว่ายักษ์นะมียอยักษ์ไม้หันอากาศกอไก่สอฤาษีกลันนะคะอ่านว่ายักษ์ยออะกอสอกลันยักษ์นะคะยออะกอสอกลันยักษ์อ่านว่ายักษ์นะคะคำว่ายักษ์นะ ทีนี้ ยอยักษ์ม้วนหัวออกใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนไปแล้วใช่ไหมคำนี้ เด็กๆเขียนแล้วแม่พัดเห็นแล้วส่งงานมาแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ของวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นี้แม่พัดให้เขียนนะคะ กอไก่นะคะ ทีนี้เมื่อวันเสาร์ใช่ไหมคะให้พัก1วันนะ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ให้เขียนกอไก่แล้วกันนะคะ แล้วก็ให้เขียนเป็น2ตัวไปเลยเนาะกอไก่กับถอถุงนะคะ นะกอไก่กับถอถุงไปเลยนะคะเผื่อวันจันทร์ไว้เลยก็ได้นะคะเดี๋ยวคนไหนเขียนไม่เสร็จในวันอาทิตย์นี้ก็ให้เขียน ในวันจันทร์นะคะ ทีนี้กอไก่นะลูกกอไก่ อ่านว่ากอเห็นไหมคะนี่เป็นรูปภาพไก่เห็นไหมคะรูปภาพไก่ อันนี้พยัญชนะตัวกอไก่ กอไก่อ่านว่ากอนะคะอันนี้กอไก่แบบทึบอันนี้กอไก่แบบโปร่งอันนี้เด็กๆต้องระบายสีนะคะ ตัวนี้คำว่าไก่นะคะลูกคำว่าไก่กอไก่สระไอไม้มาลายไม้เอกกอไอไก่ไม้เอกไก่เด็กๆอ่านตามแม่พัดเลยนะคะกอไอไก่ไม้เอกไก่ กอไก่สระไอไม้มาลายแล้วก็ไม้เอกนะคะ กอไอไก่ไม้เอกไก่ กอไอไก่ไม้เอกไก่ อันนี้ก็คือรูปภาพไก่นั่นเองนะคะ กอไก่นะคะลูกพยัญชนะไทยตัวแรกของเรากอไก่อ่านว่ากอกอไก่ไม่มีหัวเห็นไหมคะลูก พยัญชนะไทยตัวแรกที่ไม่มีหัวนะเห็นไหมกอไก่ กอไก่ลากขึ้นนะคะลูกดินสอจิ้มที่จุดเริ่มต้นเลยนะคะลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรง นะเขียนง่ายนะคะแต่ว่า เวลาเด็กๆเขียน freehand เนี่ยจะเขียนยากตรงหยักตรงนี้นะคะจะเขียนไม่ค่อยสวยกันนะคะตรงหยัก เด็กๆเวลาเขียนนะคะพยัญชนะไทยเด็กๆก็ท่องตามไปด้วยนะคะ จะทำให้เขียนสวยนะคะเด็กๆนั่นคือเป็นเทคนิคนะ กอไก่นะคะลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงนะคะอันนี้จะเป็นเขียนตามรอยปะเด็กๆเขียนได้อยู่แล้วนะคะส่วนบรรทัดข้างล่างนะคะลูกเห็นไหมจะมีจุดเริ่มต้นเพราะว่ากอไก่เนี่ยเราจะเริ่มต้นจากข้างล่างนะคะเห็นไหมคะ เริ่มต้นจากข้างล่างเราก็จะจุดข้างล่างนะคะนะอันนี้บรรทัด1 2 3 4 5 6 7 7บรรทัดล่างนี่คือจะให้เริ่มเขียนเองโดยที่ไม่มีรอยปะแล้วก็คือเขียน freehand นั่นเอง ดูบรรทัดนี้นะคะจะมีเส้น ลากขึ้นอย่างเดียวเลยเห็นไหมสอจุดไปที่จิ้มไปที่จุดเริ่มต้นเลยแล้วเราเวลาเขียนก็พูดตามไปด้วยเลยกอไก่ลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรง กอไก่ลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงนะคะค่อยๆเขียนนะคะจับดินสอให้ถูกต้องแล้วเด็กๆก็จะเขียนได้นะคะได้สวยเลยแหละ นะแล้วก็ไม่เมื่อยด้วยนะคะ อันนี้เด็กๆกอไก่ลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงกอไก่ลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงเมื่อก่อนนี้นะคะครูพัฒน์ก็เขียนไม่สวยนะคะครูพัฒน์ก็ใช้วิธีนี้เทคนิคนี้เหมือนกันนะคะเวลาเขียนก็จะท่องไปด้วยแล้วก็เขียนไปด้วยแล้วพอเขียนบ่อยๆก็จะเขียนเก่งเขียนคล่องเขียนสวยเองนะคะ กอไก่ลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงกอไก่ลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรง กอไก่ลากขึ้น หัวหยักโค้งลากลงตรงเห็นไหมคะ เขียนทีละบรรทัดทีละแถวนะคะตรงกันนะลูกค่อยๆเขียนนะคะให้สวยงามถ้าไม่สวยก็ลบเขียนใหม่ให้สวยนะคะ อันนี้นะกอไก่อ่านว่ากอเด็กๆเขียนกอไก่จำนวนหนึ่งหน้านะคะเขียนเสร็จอย่าลืมระบายสีกอไก่ตัวนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเขียนกอไก่อะไรคะ ตรงนี้ freehand ลงไปกอไก่ลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงนะคะเขียนลงไปด้วยนะคะ อ่านใบงานของวันอาทิตย์นี้ก็คือให้เด็กๆเขียนกอไก่นะคะจำนวนหนึ่งหน้านะคะ หนึ่งหน้าแต่ทีนี้เดี๋ยวครูพัฒน์จะอัดคลิปเผื่อไปเลยเผื่อวันจันทร์อันนี้ จะให้เขียนวันจันทร์นะถ้าเด็กๆเขียนวันอาทิตย์ไม่เสร็จก็ให้เขียนเป็นวันจันทร์นะเผื่อว่าวันจันทร์เนี่ยแม่พัดจะยุ่งนะคะแล้วก็อาจจะคาบว่างบางทีจังหวะอะไรยังไม่สะดวกก็จะอัดคลิปช้าต นะคะ ตรงนั้นส่งช่วงนี้ต้องขออนุญาตผู้ปกครองต้องขอโทษนะคะต้องส่งคลิปช้านะคะ เพราะว่าครูพัดต้องสอนเด็กๆที่อยู่โรงเรียนด้วยนะคะ ก็เลยต้องรอคาบที่ว่างถึงจะได้มีโอกาสได้อัดคลิป แล้วก็ได้ส่งให้กับเด็กๆที่อยู่ทางบ้านกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวแม่พัดจะอัดเผื่อไว้เลยนะคะ เผื่อวันจันทร์ไว้เลยนะคะ วันจันทร์ให้เขียนถอถุงนะคะ นะวันจันทร์ให้เขียนถอถุงนะคะ เดี๋ยววิชาอื่นจะอัดเพิ่มให้ในวันจันทร์นะคะ ถ้ามีวิชาอื่นนะคะ เดี๋ยวคัดไทยให้ถอถุงเพิ่มไปเป็นในวันจันทร์เลยนะถอถุงอ่านว่าถอเห็นไหมคะอันนี้รูปถุงถุงผ้าเห็นไหมถุงเอาไว้ใส่ของนะคะ ถอถุงอ่านว่าถอนะคะ อันนี้จะให้นักเรียนระบายสีนะคะมาดูคำว่าถุงนะคะถอถุงสระอุ งองูถออุงอถุงถออุงอถุงถออุงอถุงนะคะ อ่านว่าถุงนะคะถอถุงอ่านว่าถอนะคะ ถอถุงเขียนอย่างไร ถอถุงเนี่ยจะเขียนเหมือนกอไก่เลยแต่ต่างตรงที่กอไก่ทำไมคะไม่มีหัวแต่ถอถุงมีหัวล่างม้วนหัวล่างด้วยเห็นไหมคะ ม้วนหัวล่างถอถุงอ่านว่าถอเด็กๆเอาดินสอจิ้มไปที่หัวเลยนะคะม้วนหัวกลมนะคะลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงถอถุงม้วนหัวกลมลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงนะคะถอถุงอ่านว่าถอเห็นไหม ทีนี้เดี๋ยวเด็กๆมาดูบรรทัดล่าง อันนี้คือข้างบนเด็กๆเขียนได้อยู่แล้วนะคะ มาดูบรรทัดล่างๆนะคะ คือจุดเริ่มต้นนะคะข้างล่างเห็นไหมคะ จุดเริ่มต้นข้างล่าง เพราะเราต้องม้วนหัวข้างล่าง เราก็ต้องจุดข้างล่างนะคะ อันนี้สอจิ้มไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ ดินสอจิ้มที่จุดเริ่มต้นเห็นไหมคะ ตรงนี้เห็นไหมจิ้มไปที่หัว นะ แล้วก็ม้วนหัวขึ้นนะคะทอถุงหัวยากโค้งลากลงตรง ม้วนหัวข้างล่างก่อนนะคะ มีหัวแล้วก็ข้างบนก็เขียนเหมือนกอไก่นะ ถอถุงม้วนหัวกลมลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงถอถุงม้วนหัวกลมลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงถอถุงม้วนหัวกลมลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงถอถุงม้วนหัวกลมลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงเห็นไหมคะ ถอถุงม้วนหัวกลมลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรง นะถอถุงม้วนหัวกลมลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงนะคะ เวลาเขียนเด็กๆท่องไปด้วยจะทำให้เด็กๆเขียนสวยนะคะ นะเพราะว่ากอไก่เนี่ยเหมือนจะเขียนง่ายนะคะ เด็กๆแต่เด็กๆจะมีปัญหาเรื่องการหยักตรงนี้ตรงหัวนี่เอง ตรงหยักเนี่ยเด็กบางทีจะหยักไม่ค่อยสวยนะคะ นะตรงนี้นะเพราะฉะนั้น บางคนก็จะเขียนแบบไม่มีหยักเลย จะเขียนเป็นปากแหลมออกมาเลยนะคะ เนาะแต่ถ้าเขียนหยักได้แบบนี้จะสวยมากนะคะ ลูกค่อยๆเขียนนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะ ใบงานของวันอาทิตย์นี้นะ วันอาทิตย์นี้เขียนกอไก่นะคะ แต่ว่าถอถุงแม่พัดจะให้เขียนวันจันทร์นะ แต่ถ้าใครสะดวกเขียนได้เลยนะ เนาะ ถ้าใครเขียนเก่งๆขยันก็เขียนต่อได้เลยแต่ถ้าเด็กเขียนไม่ทันก็เอาไปเขียนวันจันทร์ส่งแม่พัดวันจันทร์ก็ได้นะคะถอถุงนะคะ เขียนวันจันทร์นะคะ ถ้างั้นใบงานของวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะวันอาทิตย์นี้ก็ว่ากอไก่นะคะถอถุงก็เขียนวันจันทร์นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ